แล้วก็กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการเกมกับ EMP Newsify กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยครับ แล้วก็มาถึงข่าวเดทแรกกันเลยนะฮะกับ Dead Space สาม นะครับผมภาคที่กำลังออกมาใหม่นี้นะฮะจะถูกแทนที่มาด้วยความเป็นแอคชั่นในเกมมากขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้ความหลอนสไตล์ของภาคแรกเนี่ยหายไปเลยนะครับ แต่ก็ยังแย่ไม่เท่ากับระบบ Cover แล้วก็ Universal Ammo นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาโดยคำประกาศอย่างเป็นทางการครับของ Visceral Game นะครับ ซึ่งระบบ Universal Ammo เนี่ยก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถเก็บกระสุนเพียงชนิดเดียวนะครับแต่สามารถใช้ได้กับปืนทุกประเภทในเกมได้ ซึ่งตรงนี้นะฮะจะถูกลดทอนความสนุกไปกับความง่ายของการหาลูกกระสุนที่ง่ายมากขึ้น แล้วก็ส่วนระบบของ Cover นะฮะจะทำให้เกม Dead Space สามเนี่ยมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นนะครับจากการที่สามารถหลบเข้าที่กำบังเพื่อยิงต่อสู้ แล้วก็มองเห็นศัตรูจากมุมอับที่เข้ากำบังได้นะครับ และในภาคนี้ครับก็จะไม่มีระบบ multiplayer นะครับแต่จะถูกแทนที่ด้วยระบบ Co-op ที่จะให้ผู้เล่นนั้นนะฮะร่วมการฝ่าฟัน Necromorph นะครับไปกับ Carver นะครับซึ่งจะมีฉาก cutscene การร่วมมือกันที่เพิ่มเข้ามาใน single play นะฮะแล้วก็นะฮะจะมีศัตรูรูปแบบใหม่นะฮะที่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่ง Necromorph นะครับนามว่า The Fodder นั่นเองครับ แม้ว่าวาวเนี่ยฮะจะปล่อยให้คอเกมคาดเดาเหตุการณ์ต้นกำเนิดการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้ในเกม Left โฟร์ Dead ทั้งสองภาคไปอย่างตามมีตามเกิดแล้วนะครับล่าสุดครับโปรเจกต์ที่วาวกับ Overkill Entertainment เนี่ยนะฮะซุ่มเงียบทำกันก็ได้คลอดออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ ดี แอล ซี ของ Payday The Heist นั่นเองครับ นามว่า No Mercy นะ
Draw some blood from a guy that they have in quarantine.
You're gonna lie down and you're gonna shut up.
Keep the civilians down and get me into the hospital patient database.
โดย No Mercy เนี่ยฮะจะเป็นเหตุการณ์ที่เหล่านักปล้นไปบุกโรงพยาบาล No Mercy นะครับซึ่งจุดประสงค์ของเขาเนี่ยนะฮะคือนักปล้นทั้งหลายก็คือเข้าไประบุตัวตนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อก็เป็นได้นะครับโดยเราเนี่ยอาจจะได้พบกับผู้ป่วยติดเชื้อเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของซอมบี้ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นได้นะครับ
They want a war, they'll get a war.
ทีมพัฒนาเกม Amnesia นะฮะก็ได้ปล่อย teaser สำหรับภาคใหม่ของ Amnesia ออกมานะครับชื่อว่านะฮะ The Machine for Pig นะครับซึ่งช่วงเวลาในเกมอยู่ในระหว่างปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับในยุคของอุตสาหกรรม โดยตัวเอกในภาคนี้นั่นก็คือ Oswald Mandas นั่นเองนะครับเจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมอันร่ำรวยนะครับได้กลับมายังบ้านเกิดที่เม็กซิโก จากคณะผู้ติดตามครับหลังจากที่ป่วยไข้ร้ายแรงแทบตายนะครับแล้วก็ฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนเข้ามานะครับ เพื่อมารักษาอาการอาจิตหลอนของเขาเนี่ยนะฮะเขาจึงจะต้องเผชิญกับฝันร้ายที่ต้องหลุดออกไปให้ได้นั่นเองครับ คอเกม Diablo สามเนี่ยนะฮะคงรู้กันอย่างดีครับว่าโหมด Inferno เนี่ยนะฮะนั้นโหดมหาหินแค่ไหนนะครับนอกจากศัตรูจะเทพมากแล้วนะครับก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับก็คือเอ่อเวลาคุณตายเนี่ยคุณไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะครับซึ่งทำให้เกมเมอร์บางคนเนี่ยถึงกับสติแตกกันเลยทีเดียวนะครับเกิดอาการโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันเลยนะฮะเมื่อตัวละครที่ปั้นมาเนี่ยตายในโหมดนี้นะครับแต่ในวันนี้ครับมวลมนุษยชาติครับต้องจดจำเขาครับก็คือนายคิเพเรียนนะครับเกมเมอร์คนแรกของโลกนะครับที่สามารถผ่าบอสใหญ่อย่างเดโบเป็นคนแรกเสียแล้วนะครับโดยใช้ตัวละครเถื่อนนะครับอย่างบาร์บิเรียนและก็คู่หูนักเวทวิสาทครับที่เล่นโดยคริปปี้นะครับโดยการตะลุยบอสตัวสุดท้ายนี้นะครับก็ได้มีการถ่ายทอดสดไปในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยมีผู้ชมถึง สี่หมื่นห้าพัน คนกันเลยทีเดียวนะครับ
You wanna nerf our shit? You wanna nerf our shit? That's okay. That's okay. We'll just do Act four in six hours on hardcore Inferno. No problem. Six hours is all we need.
ขอบคุณนะครับคุณ ChainRaz นะฮะสำหรับบทรีวิวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถอ่านข่าวเกมเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับ EMP Game Newsify ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็พบเจอกันใน part ถัดไปนะครับผมวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะสวัสดีครับ